สวัสดีนะครับ ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อ ASUS นะครับ ลูกค้านำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านตรวจเช็คให้นะครับผม เนื่องจากแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็แกะเครื่องเพื่อทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ข้างในค่อนข้างจะฝุ่นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะแกะ ทำความสะอาดในส่วนของเมนบอร์ด เพิ่มให้ไปด้วยเลยนะครับผมก็ ทำการแกะสายแพก่อนนะครับผมต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ยังมีแบตเตอรี่เสียบอยู่ตรงเมนบอร์ดนะครับ ต้องระวังนะครับผมในส่วนของการแกะ ส่วนของซ็อกเก็ตหรือพวกสายแพต่างๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่ยังไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ รุ่นนี้ จะต้อง ยกเมนบอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะ นำแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับผม ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต้อง ค่อยๆทำนะครับ ดูดีๆนะครับผม นะครับ ฝุ่นเยอะเลยนะครับ ตรงพัดลม ซี พี ยู นะครับ เดี๋ยวจะเป่าทำความสะอาดให้ไปด้วยนะครับผม ครับยกบอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับผม นี่ครับส่วนของซิงค์พัดลมนะครับ ร้อนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตว่าเครื่องร้อนนะครับ ก็ แนะนำ นำเครื่องมาให้ทางร้านตรวจเช็ค หรือแกะทำความสะอาดใส่ซิลิโคนใหม่ ก็จะทำให้ ยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตร้าหาดใหญ่นะครับผม หรือ ลูกค้าจะ โทรมาสอบถามได้นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ ห้า เก้า เก้า หก ศูนย์ สอง สาม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการใน ร้านของเรานะครับผม อันนี้กำลังใส่นะครับ ใส่แล้วก็เดี๋ยว ประกอบเทสอีกทีหนึ่งนะครับผม นี้แกะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ ส่วนของสายแพรคีย์บอร์ดนะครับ สายแพรทัชสกรีนนะครับผมก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ให้ แน่นนะครับ เพื่อทำการเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองจะลอง test อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า แบตเตอรี่ใช้ได้ไหม แล้วก็ test ส่วนอื่นๆด้วยนะครับ เช่น Wi-Fi นะครับ ลำโพง ถ้าลูกค้าสนใจนำเครื่องเข้ามาสอบถามหรือเปลี่ยนได้นะครับ ทางร้านรับเปลี่ยนจอแบตเตอรี่ คีย์บอร์ด แล้วก็ตัวส่วนอื่นๆ ครบวงจรนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม ขอบคุณครับ